ที่เพชรบุรีเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในร่องรอยของวัฒนธรรมที่เรารับจากจีนทางตอนใต้หรือเวียดนามทางตอนเหนือด้วยเช่นเดียวกันสำริดคือธาตุอะไรบวกอะไรฮะ คุณเรียนศิลปะมา <laughs> ทองแดงอะไร ทองแดงอะไรฮะ ดีอะไรฮะ ทองแดงกับดีบุก แหล่งผลิตทองแดงอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆแหล่งผลิตทองแดงในพื้นที่ภาคอีสานของไทยเนี่ยอยู่ที่ลพบุรี มีใครเป็นคนลพบุรีไหมฮะ ขออนุญาตนะครับ ลพบุรีกับที่หนองคายมีใครเป็นคนหนองคายไหมฮะ สองจุดนี้เป็นแหล่งผลิตทองแดงส่วนแหล่งผลิตดีบุกอยู่ที่สวรรณเขต แสดงว่า เราในฐานะคนนครราชสีมาและคุณในฐานะคนศรีสะเกษเนี่ยคือ กึ่งกลางระหว่างเส้นทางการแลกเปลี่ยนอะทองแดงกับดีบุกอะ มันเลยทำให้เมืองตรงนี้มันโตขึ้นมาได้เหมือนที่คนศรีสะเกษเถียงกันว่าอำเภอขุขันธ์ฉันน่ะ เก่ากว่าจังหวัดศรีสะเกษเว้ย ใช่ไหมจะฆ่ากันตายอยู่พักนึงอะไม่ยอมอะไม่ยอมอะ ไม่ยอมรัชกาลที่หนึ่งเปลี่ยนใช่ไหม รัตนโกสินทร์นะเปลี่ยนชื่อเมืองเมืองนี้แล้วจะฆ่ากันตายว่าแบบต้องใช้จังหวัดขุขันธ์ไม่ใช่จังหวัดศรีสะเกษนะเพราะว่าเป็นชื่อมาทีหลังนะครับอีกเรื่องหนึ่งคนในอีสานเนี่ยจังหวัดในอีสานเนี่ย20 จังหวัดเนี่ยมันมีปมด้อยในชีวิตอยู่อย่างก็คืออะไรรู้ไหม คือเราเป็นจังหวัดที่ตกขอบประวัติศาสตร์ชาติ ไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ชาติของพวกคุณคืออะไรหนึ่งเริ่มที่
สุโขทัย
อยุธยาธนบุรีและรัตนโกสินทร์นครราชสีมาอยู่ใน บทบาทไหนของประวัติศาสตร์ชาติ หนึ่ง กบฏเจ้าอนุวงศ์ ก็คือคุณย่าโมท่านท้าวสุรนารี สองกบฏบวรเดชคณะกู้บ้านกู้เมืองเพราะฉะนั้นคณะราษฎรตาหน้าเมืองนครราชสีมาว่าเป็นเมือง กบฏนำไปสู่การเกิดขึ้นของอนุสาวรีย์สามัญชนคนแรกคุณไม่ต้องสนใจว่าจะจริงหรือไม่อะแต่มันคือการ ตีตราใหม่ว่าเนี่ยคือเมืองของคณะราษฎรภายหลังจากการปราบคณะกู้บ้านกู้เมืองได้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วสำหรับผมนะถ้าเราไปดูหลักฐานจริงๆเนี่ยท้าวสุรนารีเนี่ยมีอยู่จริงๆแหละ แต่ประเด็นที่มันเป็นเรื่องเป็นราวกันเนี่ยคือเรื่องของเหตุการณ์เรื่องของวีรกรรม เนาะว่าตั้งคำถามแต่สำหรับเราเนี่ย ท้าวสุรนารีไม่ใช่แค่บุคคลในประวัติศาสตร์แล้วแต่คือบรรพชนศักดิ์สิทธิ์อ่ะคือผีของเมืองเนี้ยกรีดเลือดออกมาเนี่ยจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอ่ะแยกออกเป็นจังหวัดอื่นๆไม่ได้ไม่เหมือนอุบลแตกกี่ครั้งละ อุบลฉีกออกไปกี่ครั้งแล้วฮะ ฉีกจังหวัดอะไรไปบ้างฮะ มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรฉีกสะบั้นหันแหลกเพราะว่าท้าวคำผงไม่ได้ช่วยอะไรไงไม่เหมือนท่านท้าวสุรนารีนะครับแย่งไม่ได้ทันทีเราเลยเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่กลับเข้ามาที่ปราสาทพิมายกันบ้างนะครับที่ที่เราจะไปปลายทางของเราก็คือตัวปราสาทประธานนะครับ ที่เนี่ยเวลาคุณพูดถึงวัดศาสนสถานศาสนสถานในวัฒนธรรมขอมหรือเขมรโบราณเนี่ยเราเนี่ย จะคิดว่าเขาอยู่ในศาสนาอะไรฮะ ศาสนาอะไรครับ คนเขมรคนฮินดูเนี่ยที่เรารับอิทธิพลจากอินเดียเนี่ย เรารับศาสนาอะไรครับพราหมณ์ซึ่งภายหลังก็คือฮินดูนะครับแต่ที่เนี่ยเป็นวัดในศาสนาพุทธมาตั้งแต่แรก ย้อนกลับไปตอนที่เราคุยกันที่ประตูชัยมีราชวงศ์สำคัญราชวงศ์หนึ่งคือราชวงศ์ มหิธรปุระ อ่านให้ถูกตามสันสกฤตต้องอ่านว่ามหีธรปุระด้วยนะไม่หีนะเว้ยต้องอ่านว่ามหีธรปุระซึ่ง มหีธรปุระเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นชื่อราชวงศ์อ่ะเพราะมันมีคำว่าปุระที่แปลว่าเมืองมันน่าจะเป็นชื่อเมืองไหมแต่เอาโอเค ศูนย์กลางของมหิธรปุระเนี่ยมันน่าจะอยู่บริเวณเนี้ย เมืองพิมายแห่งเนี้ยหรือบางคนก็บอกว่าน่าจะเป็นที่พนมรุ้ง นะครับซึ่งเอาโอเคอนุมานได้ว่ามันอยู่บริเวณภูมิภาคอีสานใต้ของประเทศไทยมหิธรปุระมีความสำคัญอย่างไรครับ เราเป็นต้นทานของพุทธศาสนามหายาน ก่อนที่เขมรอาณาจักรเมืองพระนครจะนับถือศาสนาพุทธที่นี่นับถือศาสนาพุทธมาแล้วมีใครเคยไปนครวัดไหม ไปมาแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าเราไปที่ปราสาทนครกษัตริย์ที่เกี่ยวข้องกับมหิธรปุระเนี่ยมีหลายพระองค์แต่สองพระองค์ที่เป็นคีย์จริงๆก็คือผู้สร้างปราสาทนครวัดคือพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองอะ ระเบียงคดทางด้านใต้มีภาพสลักกองทัพพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองอยู่22กระบวนทัพกระบวนทัพที่1คือกองทัพของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง กระบวนทัพสุดท้ายคือกระบวนทัพจากเมืองละโวจังหวัดอะไรฮะ
ลพบุรี
เก่งมากนะครับกระบวนทัพก่อนสุดท้ายคือกองทัพจากเมืองเสียมกุกเคยได้ยินเสียมกุกปะ ที่ทะเลาะที่เราตีกันว่าเสียมกุกคือใครอ่ะ นะครับก็ไม่ใช่ประเด็นในวันนี้นะครับส่วนกองทัพที่สองที่ต่อจากพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองคือกองทัพจากเมืองพิมายแห่งนี้ แสดงว่าบทบาทความสำคัญของเมืองพิมายในสมัยนครวัดเนี่ยในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองเนี่ยมีความสำคัญมากและถ้าใครไปเขมรในปัจจุบันเนี่ยศาลองค์เจกองค์จอมมีการสร้างรูปขุนพลของพระเจ้าสุริยะวรมันที่สองหนึ่งในนั้นมีเจ้าเมืองพิมายอยู่ตรงนั้นด้วย นะครับแสดงว่าเมืองพิมายในทัศนะของ อาณาจักรเขมรโบราณเนี่ยถือว่ามีความสำคัญนะครับสำหรับเขามากๆแน่นอนอาจจะมีประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเกลือสินเธาว์ที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวด้วย อีกพระองค์หนึ่งที่บอกว่าถ้าเขมรเป็นส่วนหนึ่งของไทยเนี่ยเขาจะได้ไปอยู่ที่อุทยานราชภัฏก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ชัยวรมันที่ 7เนี่ยในสมัยรัชกาลของพระองค์เนี่ย ครองราชย์ประมาณ 30 กว่าปี สร้างอาคาร 2 ประเภท 1 ก็คือสร้างโรงพยาบาล 2 ก็คือสร้างที่พักคนเดินทาง ที่พักคนเดินทางให้นึกถึง มอเตอร์เวย์เลย มอเตอร์เวย์สายเหนือ เริ่มต้นจากเมืองพระนครมายังเมืองพิมาย มีโรงแรมทั้งหมด 17 หลัง ปัจจุบันอยู่ในดินแดนไทย 9 หลัง อยู่ในฝั่งเขมร 8 หลัง นะครับ 9 หลังนะครับ เริ่มต้นที่ปราสาทอะไรครับ ปราสาทตาเมือนเคยได้ยินไหม ที่มันยิงกันนะ ไอ้ที่มันยิงกันคือตาเมือนธมเนาะ ถัดจากตาเมือนธมจะเป็นตาเมือน ก็คือเนี่ยโรงแรมหลังที่1เนี่ยนะครับ แล้วเดินไปอีก 9 วันคุณจะมาถึงเมืองพิมายแห่งนี้ 2 การสร้างโรงพยาบาล เดี๋ยววันที่เหลือจะให้น้องใหม่พาไปดูกุฏิฤาษี เมืองพิมายก็มีโรงพยาบาล สร้างโรงพยาบาลเพราะอะไรครับ แสดงว่าชัยวรมันที่ 7 เองเนี่ยตระหนักถึงระบบสาธารณสุขในช่วงเวลานั้น นะครับ ซึ่งมันไม่เคยปรากฏมาก่อนว่าโปรดให้มีการสร้างโรงพยาบาล ซึ่งในดินแดนประเทศไทยเราเจอโรงพยาบาลสมัยชัยวรมันที่ 7 ทั้งหมด 32 หลัง นะครับ อยู่ในภาคอีสาน 31 หลัง อยู่ในภาคตะวันออก 1 หลังนะครับ ที่จังหวัดสระแก้ว นี่เป็นรูปเหมือนของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับ ซึ่ง หลายคนจะเห็นว่าเขามือด้วนนะชัย 7 เนี่ยมือด้วน นักโบราณคดีก็ตั้งคำถามว่า แล้วชัย 7 เนี่ยอยู่ในท่าอะไร ผลสรุปคือเมื่อหลายปีก่อนภัณฑารักษ์ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพนมเปญไปเจอมือ ของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 อยู่ในคลังพิพิธภัณฑ์ เอามาทดลองประกอบ ซึ่งเป็นทรงเดียวกันกับของเราที่เมืองพิมายแห่งเนี้ย สรุปว่าประกอบได้พอดี แสดงว่า ประติมากรรมพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เนี่ย นะครับ อยู่ในท่าพนมมือสักการะ เดี๋ยวเราไปดู position ของเขาว่าจุดที่เขาวางเนี่ยเขาสักการะ กมรเตงชกตาวิมายะอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้น้องใหม่บอกว่าให้เล่าให้เข้มขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้จักเมืองมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เมืองนี้นะครับเขาก็มีอัตลักษณ์เมืองนะครับ เล่าไว้ก่อนเดี๋ยวลืม เขามีพิมาย7 มอ นะครับ เมืองนี้เป็นต้นกำเนิดอะไรบ้างครับ มอมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือมูล เมืองก็คือเมืองพิมาย อะไรนะ มวย ครูเที่ยงมวยดีไปหาหรือยัง ไปดูหมัดเขวี้ยงควายหรือยังนะครับ มีกินหมี่พิมายหน้าพิพิธภัณฑ์หรือยัง หมี่เตาถ่านไปลองหรือยัง ไหมหางกระรอกซึ่งปัจจุบันหายไปละนะครับ ปัจจุบันศูนย์กลางของการผลิตผ้าไหมในจังหวัดนครราชสีมาไปอยู่ที่อำเภอปักธงชัย
ไหมหางกระรอกยังมีอยู่ค่ะ
นะครับ ฮะ
ไหมหางกระรอกมีอยู่
ตรงไหนฮะ
บ้านเราเอง
ที่ไหนฮะ
ปักธงชัย
ก็นั่นแหละมันย้ายไปอยู่ที่นู่นแต่ที่พิมายอ่ะไม่มีแล้วนะครับ
เออ
แล้วก็แมวคุณรู้จักแมวโคราชปะ
อ๋อมันเคยมี
แมวโคราชมีอีกชื่อหนึ่งว่าแมว สีสวาดหรือสีดอกเลาซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่แมวโคราช มันต้องเรียกว่าแมวพิมาย เพราะว่าเจอครั้งแรกที่นี่ นะครับ ใครเลี้ยงแมวโคราชหรือแมวพิมายจะมี อะไรนะ มีผู้คนอุปการะนะครับ คอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเล่าเรื่องของการบูรณะปราสาทด้านในแล้วกันเนาะ ซึ่งเป็นอีกเทคนิคนึงที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ที่เราเรียกว่าการบูรณะด้วยวิธีอนาสติโลซิสนะครับ ซึ่งเกริ่นกันว่าเป็นการบูรณะโบราณสถานประเภทหิน ในดินแดน Southeast Asia เนี่ย 11 ประเทศเนี่ย โบราณสถานหลังแรกที่ได้รับการบูรณะด้วยอนาสติโลซิสก็คือที่บุโรพุทโธที่ไหนฮะ อินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ถัดมาก็อาณานิคมฝรั่งเศสก็เอาเทคนิคนี้เข้าไปใช้ในการบูรณะนครวัด บันทายศรีบายนต่างๆนะครับ ส่วนไทยเองเนี่ยเรารับเทคนิคนี้มาจากฝรั่งเศสนะครับ 100% นะครับ บูรณะที่แรกคือที่นี่ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเราเจออะไรบ้าง